ตอนนี้เรามาถึงมื้อหนักของเราแล้วพี่จี เริ่มย่อยหรือยังเมื่อกี้ที่ไปเดินมา
ก็ได้แล้วแหละ
ได้แล้วใช่ไหม พร้อมแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้กิ่งพร้อมมากเลยนะคะ พูดเลยว่ากิ่งเนี่ยเป็นสาวไทยที่หัวใจเกาหลีนิดๆอ๋อ
อ๋อ
ชอบดูซีรีส์ชอบกินอาหารเกาหลีนะคะ ร้านนี้เลยดูเร
อ่า ดูแล
ดูเรแปลว่าอะไรอะคะ
มันแบบดูแลไงดูแลด้วยกัน
อ๋อเหรอประมาณนั้น
ดูแล
อย่างนั้นเลยใช่ไหม มาถึง Korean Town ทั้งทีนะคะ
อืม
เราก็ต้องมาทานอาหารเกาหลีที่ทุกคนเนี่ยจะต้องนึกถึงเมนูนี้เป็นเมนูยอดฮิตนั่นก็คือ
เนื้อย่าง
เนื้อย่างถูกต้องเลยแล้วภาษาเกาหลีเขามีชื่อไหม
ก็คาลบิยังยองคาลบิ
คาลบิเนี่ยคือเป็นเมนูยอดฮิตนะคะ
อืม
ที่คนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องนึกถึงเลยสำหรับอาหารเกาหลีนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาทานกันตอนนี้มาพร้อมหมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
กิ่งจะขอพูดถึงวัฒนธรรมในการกินของชาวเกาหลีสักนิดนึงนะคะ เอามาเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะเวลา
อ่ะเดี๋ยวพี่จีฟังนะว่าถูกหรือเปล่า
ว่าถูกไหมนะข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เป็นผู้น้อยนะคะ
อืม
เป็นคนที่อายุน้อยกว่า จะต้องรินน้ำให้กับคนที่มีอายุมากกว่ารินเครื่องดื่มให้
อื
อันนี้ถูกต้องไหม
ม ถูกค่ะ
มารินให้เลย
ได้ยินว่า
ฮะ
หนูเป็นน้องกว่าพี่กิ้งไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะหนู พี่ว่าหนูน่าจะเข้าใจผิดเอ้ยหนูว่าพี่ต้องเข้าใจผิดแน่เลยค่ะ
เห็นไหมคะพี่กิ้งอ๋อไม่ใช่ค่ะพี่กิ้งเอาเลยค่ะ
นี่ค่ะ เชิญค่ะ อันนี้นะคะ
ไม่พี่กิ้งก่อนเอาพี่กิ้งก่อนเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาเลย <laughs> นี่เขาบอกว่าการที่เรารินนะรินเครื่องดื่มให้คนที่อาวุโสกว่าเนี่ยนะคะ แล้วก็การที่เขารินกลับมาให้เราด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการขอบคุณใช่ไหมคะ
ใช่ต้องใช้สองมือด้วยค่ะ
สองมือในการรินด้วย
เวลาลีนนะคะใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งข้อเลยนะคะที่ทุกคนจะต้องรู้เอาไว้นะคะ
อืม
ว่าก่อนรับประทานอาหารเนี่ยเราจะต้องรอให้คนที่เป็นผู้อาวุโสนะคะบอกให้เริ่มทานได้เราถึงจะทานกันได้ค่ะเป็นกฎมารยาทเล็กๆน้อยๆมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะพี่จียอน
อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะ แต่พวกเพื่อนเพื่อนกันอย่างเงี้ยไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำนะโอเคเราเป็นเพื่อนกัน
ใช่ต้องแบบอายุแบบ มากอ่ะใช่
ต้องแก่กว่ามากๆใช่ไหมคะ
เป็นรุ่นแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเออรุ่นนี้ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้วัยรุ่น
ใช่ใช่ไหมคะพี่กิ้ง
อ๋อใช่ค่ะน้องจียอน
<laughs>
<laughs> เมนูนี้ข้าวยำอันนี้คุณหน้าคุณตากันดีเนาะ
เป็นข้าวยำ ใช
ชื่อเกาหลีเขาชื่ออะไรคะพี่จี
่ เรียกว่าโทลสดปีบิมปับอันนี้ก็จะร้อนข้างในก็จะมีผักหลายชนิด แล้วก็ใส่โคชูจังเข้าไป
คืออะไรซอสเหรอ
ซอสพริก ยำแล้วนะคะ
อร่อยมากเลย อันนี้ถือว่ารสชาติได้ยังหรือว่าเราต้องเติมอีก
สำหรับพี่ก็โอเคนะ
อร่อยแล้ว
สำหรับกินโอเคยัง
โอเคแล้ว
อันนี้คือซุนดูบูจิเกะ ซุนดูบูจิเกะก็คือ เต้าหู้ไข่ เต้าหู้ไข่
เป็นซุป
ซุปเต้าหู้ไข่
คือเขาใส่กิมจิด้วยปะคะ
ไม่ค่ะเขาก็จะใส่ พริกผงพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยค่ะ ไม่เผ็ดเหมือนหน้าตานะ หน้าตาดูเหมือนจะแบบว่า แดงมากมาเผ็ดแน่นอน จริงๆเขาก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ และในนี้นอกจากจะมีเต้าหู้นะ ก็ยังมีหอยมีไข่
ใช่
มีผักอะไรต่างๆมากมายนะคะ พี่จีค่ะแล้วเวลาที่กิ่งไปทานร้านอาหารเกาหลีแบบปิ้งๆอย่างเงี้ย พนักงานอ่ะเขาจะมาดูแลโดยการปิ้งให้เรา คือมันเป็นกฎของเกาหลีเหรอ
ส่วนใหญ่อะถ้าไปเกาหลีก็ไม่ค่อยมีคนแบบปิ้งให้เราอะค่ะเราก็จะดูแลเอง
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเครื่องเคียงเหล่านี้มันก็เหมือนกับที่เกาหลีเลยไหมหรือว่าเขา
เหมือนกันค่ะแต่ละร้านก็จะแบบไม่ค่อยเหมือนแบบเป๊ะขนาดนี้หรอกแต่ว่าบางที่ก็จะแบบเอาออกมาเป็นแบบ
ดัดแปลงไหม
special ของเขาอะ
เออ นี่อะไรนี่คืออะไร
อันนี้คือเป็นฟักทองญี่ปุ่น
ฟักทอง
อืม
อันนี้เราต้องย่างเหมือนกันไหมเนี่ยหรือมาทานได้เลย
อันนี้ก็จะ มาทานได้เลยอันนี้มันสำเร็จเลยค่ะทูบูกิมจิ
ทูบูกิมจิ
ใบนี้สำคัญมากพี่จีชอบ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะพี่จี
เรียกว่าแก้นหนิบ
แก้นหนิบ
แก้นหนิบ
나밖에 없다 편지로 쓰지만 말고.
กิ่งจะมาพูดถึงกฎวิธีการวัฒนธรรมในการทานอาหารของเกาหลีดีกว่ายังมีอีก2ข้อที่น่าสนใจนะคะเขาบอกว่าเวลาที่คุณทานอาหารจนอิ่มแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่ถูกต้องเลยคือคุณจะต้องวางตะเกียบแล้วก็ช้อนไว้บนโต๊ะ
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นอ่ะอันนี้กิ่งอิ่มแล้ววาง
ถ้าจะวางไว้อย่างเนี้ย สมมุติว่า อย่างนี้นะคะ
อือหือ
มันดูดีไหมคะ
มันดูไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ
ใช่ถ้าจะให้ดูเรียบร้อยแล้วก็ดูดีก็จะวางไว้อย่างนี้
อย่างนี้
อ๋อ
คือวิธีที่ถูกต้องนะคะเวลาที่คุณอิ่มแล้วต้องวางไว้แบบนี้นะคะและก็อีกหนึ่งข้อเลยนะคะสำหรับชาวเกาหลีนะคะเวลาที่เขาไปทานอาหารกันนะแล้วก็ต้องการที่จะเช็คบิลแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจมาให้ดีเลยคือในมื้อนั้นๆเนี่ยจะไม่มีการแชร์ค่าอาหารเกิดขึ้นจะต้องทำตัวให้แบบว่าเป็นเจ้าภาพที่ดีหรือไม่ก็เป็นผู้รับประทานอาหารที่ดีคือให้เจ้าภาพเลี้ยงให้เกียรติเงี้ยนะคะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยกิ่งก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนว่าพี่จียอนจะเป็นคนเลี้ยงเราขอบคุณมากเลยค่ะฮะ
ใช่ ทำไมทำไม ทำไม
เอาไม่ใช่หรอ
เราอยู่เมืองไทยอันนั้นอันนี้คือกฎเกาหลี
อ่ะ
ที่นี่อยู่ไหน
อยู่เมืองไทย
เออ
อ๋อต้องใช้กฎไทยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้นะแต่เรามากับพี่จียอนเป็นคนเกาหลีลองใช้กฎนี้ดู <laughs> คิดหนักเหมือนกัน แต่ไม่แหละเดี๋ยวนี้นะเขาต้องเป็นแบบว่าแชร์กันถูกไหมถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ในกิ่งเลี้ยงเองค่ะพี่จียอนนะคะ happy นะคะฝากติดตามผลงานพี่จียอนด้วยนะคะยังไงก็ติดตามรายการของเราได้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกวันเสาร์นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่จียอนมากๆนะคะครามซามิดา
ขอบคุณนะคะ 감사합니 다
แล้วก็ต้องลาคุณผู้ชมด้วยแต่เราจะลาไปแบบเกาหลีนะคะเพราะว่าเราทานอาหารเกาหลีจนซึมซับเป็นคนเกาหลีไปแล้วค่ะตอนนี้
จริงเหรอคะ
เราจะต้องพูดว่ายังไงคะ
다음에 또 봐요
ทาเมโตมานาโย
อืม
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
ทาเมโต
만나 요.
มานาโย ก็จบไปอีกหนึ่งวันค่ะกับเรื่องราวดีๆที่ Korean Town สุขุมวิท 12 วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะแถมอาหารแต่ละร้านก็อร่อยสุดๆรสชาติแบบเกาหลีแท้ๆที่กิ่งต้องเทใจให้แบบหมดใจไปเลยค่ะและที่ทำให้กิ่งมีความสุขมากไปกว่านั้นนะคะก็คือการได้พี่สาวคนสวยอย่างพี่จียอนมาเดินเที่ยวเป็นเพื่อนอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นวันพิเศษมากๆจนไม่อยากให้เวลาของวันนี้หมดไปเลยค่ะแต่มันก็คงจะเหมือนกับประโยคที่ว่าเวลาแห่งความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอแต่ความสุขก็จะกลับมาหาเราได้ใหม่เช่นกันนะคะวันนี้กิ่งต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะและต้องขอขอบคุณ Korean Town สุขุมวิท 12 ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
누 가 내게 말해도 너만 틀리고 보이는 나 어떡해. 나는 웃는 법도 몰라. 나는 있는 법도 몰라. 오직 너밖에 난 모르는 바보. 너무 사랑했었잖아. 정말.